สวัสดีค่ะ จุฑาภรณ์ เกื้อบุญมานะคะ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ศูนย์เก้าสี่ วันนี้จะมา present การเขียนแบบชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะคะ โดยชิ้นงานที่เราจะเขียนได้แก่คอจักรยานนะคะ ไปเริ่มเลยค่ะอันดับแรกก็เข้าโปรแกรม SolidWorks มาก่อนนะคะ เลือก Sketch ค่ะ Sketch ที่ Top Plane นะคะ วาดวงกลมค่ะ ขนาด Diameter สี่สิบ นะคะ ไปที่ Feature ค่ะ ทำการ Extrude ห้าสิบ มิลนะคะ กดติ๊กถูกค่ะ ต่อมาเราจะทำการวาด Center Line บนปากทรงกระบอกนะคะ คลิกขวาเลือก Sketch บนปากทรงกระบอก ก็เลือก Center Line นะคะ กด อี เอส ซี นะคะ จากนั้น Exit Sketch นะคะ แล้วก็ไปที่ Feature ทำการสร้าง Plane โดยไปที่ Reference Geometry นะคะ สร้าง Plane ขึ้นมาใหม่ คลิกเส้นที่หนึ่งให้เลือก Center Line ที่เราวาดขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ คลิกครั้งที่สองให้เลือกพื้นผิวที่เราจะทำการวาด Plane ลงไปนะคะ กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ขยาย Plane ลงมา จากนั้นก็ Section View ตัดดูส่วนที่เราตัดนะคะ หันหน้ามันมานะคะ เราจะทำการวาดลงบนพื้นผิวของเรานะคะ อันดับแรกให้ไปวาด Center Line ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิกขวาก่อน แล้วก็เลือก Sketch แล้วก็ไปที่ Center Line ค่ะ กด อี เอส ซี นะคะ แล้วก็ไปที่ Line ค่ะ แล้วก็เริ่มวาดเป็นส่วนโค้ง อ่า พอวาดมาปุ๊บกด A หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเปลี่ยนเส้นเป็น Tangent Arc นะคะ แล้วก็ทำให้เส้นมันเส้นประมันไปชนกับส่วนโค้งของ Tangent Arc นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กด A อีกเพื่อเปลี่ยนเป็น Tangent Arc นะคะ แล้วก็วนมาให้ชนกับจุดเริ่มต้นกด อี เอส ซี นะคะ จากนั้นไปกำหนดความสัมพันธ์ค่ะ คลิกที่จุด Center ของโค้งบนนะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ไปกดที่ Center Line ของทรงกระบอกนะคะ ปล่อย Ctrl นะคะ แล้วก็เลือก Coincident นะคะ ต่อมาเหมือนกันค่ะ โค้งล่างด้วย แล้วก็จุดสุดท้ายคือส่วนโค้งของส่วนโค้งใหญ่ด้านล่างนะคะ กด Control ค้างไว้ แล้วก็จุดด้านล่างตรงกลางของทรงกระบอกนะคะ ปล่อย Control นะคะ ก็เลือก Coincident มันจะเกินออกมาไม่เป็นไรนะคะ ให้เราไปกำหนดขนาดเอานะคะ ไปที่ Smart Dimension นะคะ รัศมีส่วนโค้งบนก็คือ สิบแปด นะคะ เอ้ย สิบห้า ค่ะ ส่วนโค้งล่างคือ สิบแปด นะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างส่วนโค้งบนกับส่วนโค้งล่างคือ สิบห้า นะคะ แล้วก็ระยะสุดท้ายคือมุมระหว่างเส้นเฉียงสองเส้นนี้ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมา ให้เราเลือก Leave this Dimension Driving นะคะ กดโอเค จาก Fully Define ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Over Define นะคะ คลิกไปที่ Over Define เลยค่ะ มันบอกว่าเรากำหนดขนาดเกินนะคะ ให้เราไปที่ Diagonal เนี่ยค่ะ แล้วก็เลือกรูปแบบใน Result นะคะ มันจะมีผลลัพธ์มา มันจะช่วยเรากำหนดขนาด แล้วก็เลือกว่าในที่นี้เราต้องการแค่ อาร์ สิบห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็องศานะคะ ตัดไอระยะไอนี่ทิ้งนะคะ พอเราได้ปุ๊บกด accept นะคะ กดติ๊กถูก แล้วมาดับเบิลคลิกที่องศาตรงนี้ แล้วก็ใส่ใหม่เป็นองศาที่เราต้องการคือ ยี่สิบสอง นะคะ กดติ๊กถูกค่ะ โอเค จากนั้นกดให้มันติ๊กถูกไปก่อน แล้วก็กดเต็มรูปแล้ว exit sketch ต่อมาไปที่ Right Plane นะคะ จะทำการวาดบน Right Plane แล้วหันด้านขวามา ไปที่ Circle นะคะ วาด Circle วาด Circle ขึ้นมาสองวง กำหนดขนาดนะคะ วงใน สามสิบห้า วงนอก สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ระยะระหว่าง center ถึง center ทรงกระบอกตรงนี้ ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ระยะระหว่าง center ของวงกลม กับฐานของทรงกระบอกตรงนี้นะคะ สามสิบห้า ก็ใส่ไป ต่อมาเราจะทำการตัดปากนะคะ ไปที่ Center Rectangle ตัดปากของส่วนตรงกลมตรงนี้นะคะ กำหนดขนาดให้มันเป็น สิบ มิลนะคะ แล้วก็ไป trim Entity Trim Entity เลือก Power Trim นะคะ แล้วคลิกเมาส์ค้างลากผ่านเส้น ที่เราไม่ต้องการให้มันเป็นปาก ที่มันไม่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อทำให้มันเป็นปาก อ่า นี่น่าจะได้แล้ว กดติ๊กถูกนะคะ ก็ได้ปากมา จากนั้นทำการ extrude ที่เราเพิ่งวาดไปเมื่อกี้นะคะ ไปที่ feature ค่ะ แล้วก็กด extrude เราให้มัน extrude สี่สิบ นะคะ ดูด้านข้าง ลักษณะของการ extrude ให้เป็น mid plane นะคะ ถ้าหันมามุมดีๆ ก็คือมันจะตรงกลางพอดีเป๊ะเลยนะคะ กดติ๊กถูกค่ะ ดูด้านขวาใหม่ ต่อมาเขียน center line จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ เลือกพื้นผิวก่อน แล้วก็ค่อยวาด center line นะคะไปให้ถึงกึ่งกลางทรงกระบอกนะคะ กด อี เอส ซี ค่ะ จากนั้นทำการกำหนดมุมนะคะ ระหว่าง Center Line กับฐานของทรงกระบอก สิบ องศามันมาอีกแล้วนะคะ กด Leave this Dimension Driving นะคะ สังเกตตรงนี้เป็น Fully Defined อยู่ เลือก Leave this ปุ๊บ กดโอเค มันจะกลายเป็น Over Define กลับมาคลิกที่ Over Define นะคะ เลือก Diagonal นี่นะคะ แล้วก็ตัดตรงนี้ทิ้งไปนะคะ เลือกรูปแบบ อ่า มันตัดทิ้งแล้ว กด Accept นะคะ กดติ๊กถูกแล้วก็มา ดับเบิลคลิก แก้องศาเป็น สิบ องศานะคะ ติ๊กถูกค่ะ นี่นะคะ กด exit sketch ค่ะ ต่อมาเราจะทำการ extrude ส่วนโค้งที่เราวาดไปตอนแรกนะคะ คลิกเลือกไปที่ส่วนโค้งนั้นก่อนนะคะ ไปที่ Feature ค่ะ แล้วก็คลิก extrude เราจะ extrude ยังไง ให้เราเลือกลักษณะการ extrude แบบ up to body นะคะ มันก็จะไปขึ้นที่แถบสีชมพู ให้เราเลือก body ที่เราจะ extrude ไปถึงก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ทิศทาง ให้เราคลิกไปที่ center line แล้วก็มีองศาด้วย เอา เจ็ด ดีกรีนะคะ คลิกถูกค่ะ ต่อมาก็เราจะไปทำการสเก็ตที่ปากของชิ้นงานนะคะ ก็ไปเลือกพื้นผิวบริเวณปากเลือกสเก็ตไปนะคะ แล้วก็ไปที่วงกลม Circle นะคะ แล้วก็เลือกขอบด้านนอกตรงกลางเป็นศูนย์กลางของวงกลม ขนาด diameter สิบสอง อ่า เห็นจะเห็นว่ามันเกยกันอยู่ตรงนี้ เราจะทำการ trim มันออกไปนะคะ ไปเลือกที่ Trim Entity นะคะ แล้วก็เลือก Trim to Closest นะคะ เอ้ย ก่อน trim เดี๋ยวยังไม่ trim ก่อน trim เราจะต้องวาดลายขึ้นมาก่อนนะคะ วาดลายให้มันตัดผ่าน วงกลมของเรา กด อี เอส ซี นะคะ แล้วก็ค่อยไป trim เลือก trim to closest นะคะ แล้วก็ตัดเส้นที่เราไม่ต้องการออก นี่นะคะ จากนั้นติ๊กถูกค่ะ แล้วเราจะทำการ Copy ส่วนโค้งนี้นะคะ ให้เรากด Shift แล้วก็เลือกคลิก ให้มันเกิดเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวต้องกด exit sketch ก่อน แล้วก็ค่อยกด กดใหม่นะคะ กด shift แล้วก็กดเลือก อ่า โอเคนะคะ ให้ทั้ง ทั้งรูปเป็นสีฟ้า แล้วก็มีลูกศรเขียวๆนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ จากนั้นกด Ctrl C นะคะ แล้วก็หมุนไปอีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะ ปากอีกด้านหนึ่ง เราจะไปทำการวางที่ปากอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คลิกไปที่พื้นผิวที่เราจะวางก่อน แล้วก็กด Ctrl V นะคะ มันก็จะวางแล้ว ทีนี้มันยังวางเบ้ๆอยู่ ให้เราคลิกเมาส์ที่รูปมันนะคะ แล้วกดเลือก Edit Sketch นะคะ จากนั้นก็ไปชี้ที่จุดศูนย์กลาง แล้วก็เลื่อนมันมาให้ตรงกลาง มันจะมีจุดมาร์คให้เราเลยตรงกลางขอบด้านนอกแบบนี้นะคะ กดติ๊กถูกค่ะ กด แล้วก็ไปที่ฟีเจอร์นะคะ หัน หันมันก่อนดีกว่า ไปที่ฟีเจอร์ทำการ extrude นะคะ extrude ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ extrude ยื่นออกด้านนอกนะคะ ให้ extrude ไป สิบ มิลนะคะ ติ๊กถูกค่ะ ด้านล่างด้วยนะคะ สิบ มิลออกด้านนอกนะคะ อ่า ต่อมาเราจะไปเจาะรูที่ทรงกระบอกอันนี้นะคะ ก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Sketch นะคะ ก็ไปที่ Offset Entity แล้วก็เราจะเลือกเจาะรูนะคะ ตรงนี้ให้เป็นขนาด ห้า แล้วตอนแรกเราต้องเลือกพื้นผิวก่อน เราเลือก Reverse ด้วยนะคะ ให้มันกินเข้ามาด้านใน กดติ๊กถูกค่ะ จากนั้นไปที่ Feature นะคะ แล้วก็ทำการ Extrude Cut ให้ Extrude Cut ไปลึก ห้า มิลนะคะ เจ็ด ดีกรี ติ๊กถูกค่ะ อ่า มันก็ Extrude Cut แล้ว ต่อมาไปที่ Hole Wizard นะคะ เลือกแบบ Counter Bore นะคะ ดิน เก้าหนึ่งสอง นะคะ เอ็ม แปด แล้วก็ Rose นะคะ เจาะเป็นแบบเจาะทะลุนะคะ Through all แล้วก็ไปที่ Position เพื่อเลือกพื้นผิวนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ Extrude Cut นะคะ เอ้ย ไปที่ Hole Wizard เลือก Counter Bore เอ็ม แปด Through All นะคะ ไปที่ Position นะคะ ก็เลือกตำแหน่งรูไปแล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ ต่อมาเราจะ Hole Wizard ที่ปากตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ไปที่ Hole Wizard เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Hole นะคะ ดิน Drill Size Diameter แปด นะคะ ตัดแบบ Through All นะคะ คลิกที่พื้นผิวแล้วก็เลือก ไปที่ Position นะคะ ก็เลือกให้มันตรงกลาง กดติ๊กถูกค่ะ ต่อมาเราจะไปทำการเจาะที่ฐานนะคะ คลิกขวาที่ผิวทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ ไปที่ Select Other นะคะ ที่เป็นรูปลูกศรแบบนี้ แล้วก็เลือกผิวด้านล่างนะคะ จากนั้นให้สเก็ตวงกลมขนาด diameter ยี่สิบห้า นะคะ ไปที่ Feature นะคะ แล้วก็ Extrude Cut นะคะ เราจะ Extrude Cut แบบ Offset from Surface นะคะ ก็จะมีพื้นผิวที่เราจะ Offset ไปถึงบ่าของ Counter Bore เรานะคะ ห้า มิลนะคะ จากนั้นกดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็เราก็ลองไปดูรูปด้านในกัน ว่ามันเจาะให้เราแล้ว นี่นะคะ ต่อมาเราจะไปลบคมนะคะ ให้ไปที่ Fillet นะคะ ลบคมในที่นี้มีสองแบบก็คือแบบ Joint Fillet กับแบบ Body Fillet นะคะ Joint Fillet ก็คือลบคมส่วนที่เป็นข้อต่อนะคะ ไปเลือกได้เลย ด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อต่อที่ปากมันด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขนาดลบก็คือ สาม มิลนะคะ กดติ๊กถูกค่ะ แล้วจุดต่อไปก็คือ body fillet นะคะ ก็ไปที่ fillet เหมือนเดิม และในที่นี้เราจะลบ หนึ่ง มิลนะคะ body fillet ก็คลิกเลือกพื้นผิวที่เราจะลบคม เอาทีละด้าน อ่า ทีละฝั่งนะคะ แล้วก็ปากทรงกระบอกด้วย ก็พลิกมันมาด้านล่างนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ขอบของ ชิ้นงานนะคะ อ่า แล้วก็มีด้านไหนที่เรายังไม่ได้ลบอีก นี่ตรงนี้ค่ะ มันน่าจะมี option ที่แบบ <laughs> คิด แค่คิดว่าจะลบตรงไหนก็ลบได้นะ อ่า ทีนี้แหละได้แล้วนะคะ แล้วกดติ๊กถูกค่ะ ลบกลมหนึ่งมิลนะคะ อ่า เรียบร้อย ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยนสีนะคะ คลิกขวาที่ทรงกระบอกนะคะ เลือก Appearance นะคะ เลือก Body นะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็นสีแดงนะคะ สดดี กดติ๊กถูกค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานของเรา คอจักรยาน วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ